วัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับสรุปดราม่าอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เปิดทวิตเตอร์ไปนะคะ เราได้พบกับดราม่าหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกว่าดราม่านี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสะเทือนขวัญมากเลยทีเดียว นั่นก็คือแฮชแท็กฆ่าแม่ตัวเองบางพรม54 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปแฮชแท็กนี้ให้ฟังค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะคะแฮชแท็กนี้นะคะเริ่มมาจากผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าโอ๊ตนะคะ อายุ 34 ปี ซึ่งอาศัยอยู่กับแม่ที่อายุ 64 ปีนะคะ โอ๊ตเคยถูกจับในข้อหาใช้อาวุธเพื่อชิงทรัพย์พ้นโทษเมื่อปี 2559 ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากพ้นโทษนะคะ โอ๊ตก็ได้ทำอาชีพรับจ้างต่างๆ จนกระทั่งโอ๊ตได้ประสบอุบัติเหตุ หลังจากโอ๊ตประสบอุบัติเหตุก็เริ่มมีอาการทางประสาท บางข่าวนะคะก็อ้างว่าโอ๊ตเนี่ยอาจจะมีการเสพยาเกิดขึ้นด้วย ซึ่งขณะที่มีอาการทางประสาทนี้นะคะ โอ๊ตก็ได้ขู่ฆ่าทำร้ายแม่ตัวเองอยู่บ่อยครั้ง แต่แม่นะคะก็ไม่ได้แจ้งความเพราะว่าด้วยความที่รักลูกมากๆนะคะ เรื่องนี้นะคะก็ไปถึงหูพี่ชาย พี่ชายก็รู้สึกเป็นห่วงแม่นะคะ จึงชวนแม่ไปอยู่ด้วยบ่อยครั้ง แต่แม่ก็ปฏิเสธนะคะ จนหลังๆนะคะ โอ๊ตกับพี่ชายก็เกิดการทะเลาะกัน เมื่อพี่ชายอยากเจอแม่นะคะ ต้องนัดออกไปเจอนอกบ้านโดยที่ไม่ให้โอ๊ตรู้ เพื่อนบ้านนะคะต่างพากันหวาดกลัวโอ๊ตนะคะ เนื่องจากโอ๊ตนะคะมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่บ่อยครั้ง ขว้างและทำลายข้าวของนะคะ บางครั้งก็ปีนขึ้นไปเดินเล่นบนกำแพง หรือบางครั้งก็ปีนไปบนต้นไม้ของบ้านคนอื่น เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะ โอ๊ตได้ทำร้ายร่างกายแม่และจุดไฟเผาบ้านนะคะ จนเพื่อนบ้านนะคะได้โทรไปแจ้งที่ตำรวจ เมื่อตำรวจเดินทางมาถึงยังที่เกิดเหตุนะคะ ก็ได้พบว่าแม่ของโอ๊ตได้เสียชีวิตลงไปแล้ว สภาพศพของแม่นะคะ ถูกมีดพร้าฟัน และลากศพมายังหน้าบ้านนะคะ พร้อมใช้มีดแทงทั่วลำตัว กรีดอก เลาะกราม ตัดนิ้ว และตัดลิ้นของแม่ออกมาด้วย โอ๊ตนะคะไม่ยอมมอบตัว แต่ใช้อาวุธมีดพุ่งแต่ใช้อาวุธนะคะ พุ่งเข้าใส่หาตำรวจ ตำรวจจึงวิสามัญเพื่อควบคุมเหตุการณ์ไม่ให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้แฮชแท็กนี้นะคะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ เนื่องจากเป็นกรณีที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญ และอีกกรณีหนึ่งนะคะ เพื่อนบ้านนะคะและเป็นญาติกับผู้ตายด้วย ได้ออกมาพูดถึงตำรวจนะคะว่าเธอได้แจ้งความกับตำรวจไปถึงเกือบ10 ครั้ง แต่ตำรวจนะคะก็ไม่ได้มาจับกุมนายโอ๊ต ครั้งแรกนะคะ ผู้หญิงคนนี้ได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเนื่องจากนายโอ๊ตนะคะคลุ้มคลั่ง เธอไปรอที่สถานีตำรวจถึงตี 3จนเจ้าหน้าที่นะคะได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ แต่เมื่อมาที่เกิดเหตุแล้วทางเจ้าหน้าที่นะคะกลับบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากว่ามาคนเดียวครั้งต่อมาเธอก็ได้ไปแจ้งความอีกครั้งนะคะ เนื่องจากว่านายโอ๊ตเนี่ยนะคะไปถือมีดดักรออยู่ที่หน้าปากทางทำให้แม่ของเธอนะคะออกจากบ้านไม่ได้ ส่วนกลางคืนนะคะก็ไปดักรออีกทำให้ลูกชายนะคะ ที่เลิกงานตอน5 ทุ่มกลับบ้านไม่ได้ แต่ตำรวจกลับบอกว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ เนื่องจากไม่ใช่เหตุที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะได้แย้งกับตำรวจไปว่ามันจะไม่ได้เกิดซึ่งหน้าได้ยังไงในเมื่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเธอ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตำรวจนะคะ เธอขอร้องให้ตำรวจนำตัวนายโอ๊ตเนี่ยนะคะ เพื่อไปสงบสติอารมณ์ แต่ตำรวจก็ยืนยันนะคะว่าไม่สามารถทำได้ และครั้งที่3นะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ไปแจ้งความที่โรงพักอีกครั้ง เนื่องจากนายโอ๊ตถือมีดไล่ฟันแม่ของเธอนะคะ เมื่อไปถึงสถานีตำรวจทางสถานีตำรวจนะคะ ก็บอกว่าให้ไปแจ้งความที่ห้องวิทยุ เธอเดินไปถึงที่ห้องวิทยุนะคะ ทางห้องวิทยุก็บอกว่าให้ไปแจ้งความที่ห้องสืบสวนหลังจากนั้นเธอจึงโมโหนะคะ แล้วก็ลงไปอาละวาดที่ข้างล่างโรงพักนะคะ บอกว่าสรุปแล้วต้องแจ้งความกับใครจะโดนฟันตายเลยใช่ไหมเธอได้เล่าต่อนะคะว่าเมื่อ2 วันที่ผ่านมานะคะ สามีแล้วก็น้องชายของเธอนะคะ ได้เสี่ยงตัวเข้าไปจับนายโอ๊ตนะคะ แต่เมื่อแจ้งตำรวจแล้วนะคะตำรวจได้เดินทางมายังสถานที่เกิดเหตุ แล้วยื่นกุญแจมือนะคะ เพื่อให้น้องชายนะคะ ใส่กุญแจมือ แต่ว่าเธอเนี่ยนะคะได้ห้ามเอาไว้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะโดนข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จากนั้นนะคะสายตรวจนะคะก็ได้บอกกับผู้หญิงคนนี้ว่าเดี๋ยวสายสืบมาควบคุมตัวนายโอ๊ตแต่เมื่อสายสืบมาถึงนะคะ สายสืบก็ได้แจ้งว่ามันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้านะคะ จึงไม่สามารถจับกุมได้ เธอจึงได้ถามตำรวจนะคะ ว่าแล้วชาวบ้านล่ะคะจะอยู่จะนอนกันยังไง เพราะว่าชาวบ้านนะคะหวาดกลัวนายโอ๊ตเป็นอย่างมากค่ะนายโอ๊ตก็ได้วิ่งหนีข้ามถนนและได้ขึ้นรถพี่ชายไปต่อหน้าต่อตาตำรวจ หลังจากนั้นเธอก็ได้ตามไปพบนายโอ๊ตที่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็แจ้งตำรวจอีกครั้งบอกว่าจับไม่ได้ต้องรอหมายจับก่อน จึงถามตำรวจกลับไปว่า คนร้ายหนีไปต่อหน้าต่อตาขนาดนี้ยังจับไม่ได้อีกหรอ คนนี้นะคะยังเล่าอีกว่ามีครั้งหนึ่งนะคะ ที่เธอแจ้งตำรวจในขณะนั้นนะคะนายโอ๊ตเกิดความคลุ้มคลั่งตำรวจก็มา 4-5 นายนะคะ แต่ว่ากลับหนีกระเจิดกระเจิงและสุดท้ายก็จับนายโอ๊ตไม่ได้ ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะได้บอกกับทาง สื่อว่าได้แจ้งตำรวจถึง 10 ครั้ง ครั้งหนึ่งมีสายตรวจมายืนพิงกำแพงนะคะ บอกว่าให้เธอนะคะจับนายโอ๊ตเองและก็มีครั้งหนึ่งนะคะ ที่ตำรวจถามนายโอ๊ตว่าเสพยาหรือเปล่า ซึ่งนายโอ๊ตก็ยอมรับว่าเสพแต่ตำรวจกลับไม่ดำเนินคดีใด ๆ กับนายโอ๊ตเลยมานะคะ นักข่าวก็ได้ไปถามผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ว่าเหตุนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วทำไมตำรวจไม่ดำเนินคดีความใด ๆ เลยตำรวจนะคะได้ตอบกลับมาว่าเพิ่งได้ทราบเหตุการณ์นี้จากนักข่าวเหมือนกัน เดี๋ยวจะตรวจสอบให้อีกที ปกติแล้วถ้าเกิดเหตุแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไประงับเหตุในทันที ถ้ามีอาการคลุ้มคลั่งทางตำรวจก็ต้องควบคุมตัวเพื่อมาสอบปากคำอยู่แล้วและนี่นะคะก็คือสรุป #ฆ่าแม่บางขุนพรหม54 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ